สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูซอฟต์คุกกี้กันค่ะซอฟต์คุกกี้ในวันนี้นะคะ เป็นรสชาติของโฮจิฉะค่ะ แล้วก็สอดไส้ครีมชีสด้วยนะคะ แถมยังทำง่ายอีกด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ สำหรับคุกกี้รสนี้นะคะ เราจะสอดไส้ครีมชีสไปด้วยค่ะ ดังนั้นขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะมาเตรียมไส้ครีมชีสกันค่ะ เราใช้ครีมชีสที่ 325 กรัมค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้เครื่องตีตีครีมชีสให้เขานิ่มลงก่อนค่ะ สำหรับบ้านเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่มีเครื่องตี สามารถใช้ไม้พายบดบดบี้บี้เอาได้ค่ะ เพื่อเป็นการ balance ความหวานของขนมนะคะ เราจะไม่เติมน้ำตาลลงไปในครีมชีสค่ะ เพราะว่า dough คุกกี้ที่เราผสมวันนี้นะคะ ก็มีความหวานเพียงพอแล้วค่ะ หลังจากที่ครีมชีสแตกตัวแล้วก็นิ่มลงแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆปาดขอบโถค่ะ เติมแป้งอเนกประสงค์ลงไปค่ะ พอดีเราไปหาข้อมูลมานะคะ ทุกคนเขาบอกว่าโฮจิฉะเนี่ยจะเข้ากันดีกับงาขาวนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะใส่งาขาวคั่วป่นลงไปในตัวครีมชีสค่ะเพื่อนๆ ผสมครีมชีส แป้ง และงาขาวคั่วป่นให้เข้ากันเลยค่ะ สำหรับคุกกี้ที่เราทำกันในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบมัชเมลโล่สามารถเปลี่ยนครีมชีสเป็นมัชเมลโล่ได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถทำแบบไม่สอดไส้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากเพิ่ม white chocolate หรือว่า dark chocolate ลงไปในตัว dough คุกกี้ก็ทำได้เลยนะคะ หลังจากที่ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆปาดขอบโถค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะมาตักครีมชีสกันค่ะ สำหรับครีมชีสที่เราจะตักแบ่งนะคะ เราจะตักตามจำนวนของคุกกี้ที่เราจะทำในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะทำ10 ชิ้นนะคะ ดังนั้นเราจะตักครีมชีสออกเป็น 10 ชิ้นค่ะ สามารถใช้ช้อนตักหรือว่าใช้สกู๊ปไอศครีมตักแบบเราก็ได้นะคะสำหรับสกู๊ปไอศครีมที่เราใช้ตักนะคะ เราใช้ขนาด 5 เซนติเมตรค่ะนำครีมชีสที่เราตักเสร็จแล้วนะคะ ไปแช่ในช่อง freeze ไว้ค่ะ แล้วเราจะใช้อีกทีตอนที่นำมาสอดไส้คุกกี้ค่ะ มาต่อกันที่ถั่วนะคะ เราใช้ถั่วเฮเซลนัทค่ะ เราใช้ที่ 85 กรัมค่ะ จะบอกว่าของเราเป็นแบบดิบนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้ก็เลยต้องทำให้สุกก่อนค่ะ โดยการไมโครเวฟนะ เราเวฟที่ไฟแรงสุดเลยนะคะ เป็นเวลาประมาณ 2 นาทีครึ่งค่ะ ให้เข้าเวฟทีละ 1 นาทีนะคะ รอบสุดท้ายครึ่งนาทีค่ะ แล้วก็ให้คนระหว่างรอบด้วยนะคะ ถ้าถั่วสุกแล้วก็พักให้เขาหายร้อนค่ะ แล้วก็นำมาทุบให้พอแหลก เพราะว่าเราจะนำถั่วมาตกแต่งคุกกี้ก่อนเข้าอบค่ะ ในส่วนของถั่วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถปรับไปใช้ถั่วที่เราชอบทานก็ได้ค่ะ จะใช้เป็นถั่วลิสง แมคคาเดเมียนะคะ อัลมอนด์นะคะ หรือว่าวอลนัทก็สามารถทำได้ค่ะ ทุบเสร็จแล้วนะคะ ให้เทใส่ภาชนะแล้วก็พักไว้ค่ะ เราจะมาเตรียมในส่วนของของแห้งกันนะคะ เราใช้แป้งอเนกประสงค์ที่ 298 กรัมค่ะ เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ Hojicha 13 กรัมค่ะ จากนั้นผสมให้พอเข้ากันแล้วพักไว้ค่ะ ถ้าถามว่า Hojicha คืออะไรนะคะ ตามความเข้าใจของเราก็คือใบชาเขียวที่เขานำมาคั่วค่ะทุกคน ซึ่งใบชาเขียวที่เขานำมาคั่วนะคะ เขาจะใช้ในส่วนของใบที่โตแล้วค่ะ เขาจะไม่ใช้ส่วนยอดค่ะ ก็นำมาคั่วจนได้สีน้ำตาลแบบที่เราเห็นเลยนะคะ เราว่ากลิ่น Hojicha นะคะ มีความหอมละมุนค่ะ รู้สึกว่าชอบนะคะ ก็เลยเลือกที่จะมาทำเป็นคุกกี้ค่ะ มาเริ่มผสมตัวโดกันค่ะ เราใช้เนยอุณหภูมิห้องนะคะ 170 กรัมค่ะ เป็นเนยจืดนะ น้ำตาลทรายขาว 85 กรัม แล้วก็น้ำตาลทรายแดง 115 กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือ 1/2 หรือ 1 ช้อนชาค่ะ ปริมาณเกลือนะคะ จะขึ้นอยู่กับว่า Cream cheese เราเค็มแค่ไหนนะคะ เราจะใช้ไม้พายนะคะ บี้ทุกอย่างที่อยู่ในโถนี้ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ เราใช้ไข่ไก่เบอร์ 1 นะคะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ เราใช้ 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ไม้พายหรือตะกร้อมือผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เมื่อผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่ของแห้งที่เราผสมไว้ตอนต้นคลิปค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ไม้พายผสมจนแป้งคุกกี้พอเข้ากันค่ะ ผสมจนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่เม็ดแป้งหมดไปแล้วก็หยุดผสมได้เลยค่ะ เรามาชั่งน้ำหนักโดกันค่ะเพื่อนๆ รอบนี้นะคะ น้ำหนักโดอยู่ที่ 763 กรัมค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนำน้ำหนักโดหารด้วยจำนวนชิ้นของคุกกี้ที่เราจะทำค่ะ แล้วเราก็จะได้น้ำหนักต่อ 1 ชิ้นโดคุกกี้ที่เราจะต้องปั้นค่ะ แบ่งโดคุกกี้ให้ได้ก้อนละประมาณ 76-77 กรัมค่ะ เราจะมาประกอบร่างคุกกี้กันค่ะเพื่อนๆ และนี่นะคะก็คือ Cream cheese ที่เรา freeze ไว้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นถั่วเฮเซลนัทนะคะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ในการห่อนะคะให้เพื่อนๆแผ่แป้งโดนะคะ จากนั้นวาง Cream cheese ลงไปค่ะ แล้วก็ห่อได้เลย เพื่อนๆสามารถห่อแบบว่าคลุมตัว Cream cheese ทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเหลือตัว Cream cheese โผล่ออกมาแบบเราก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะตกแต่งคุกกี้ออกเป็น 2 แบบนะคะ 5 ชิ้นแรกนะคะ แค่ห่อธรรมดานะคะ แล้วก็เข้าอบ จากนั้นเราจะตกแต่งหลังอบค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ แบบที่เราเตรียมถั่วเฮเซลนัทไว้อะค่ะ เราจะนำคุกกี้นะคะ มาคลุกถั่วก่อนเข้าอบค่ะ หลังจากที่คลุกถั่วเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพยายามกดตัวถั่วให้แนบกับตัวโดคุกกี้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าถ้าไม่กดให้แนบนะคะ เวลาอบออกมาเนี่ยถั่วอาจจะหลุดออกจากตัวคุกกี้ได้ค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องแช่โดนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นหลังจากที่เพื่อนๆตกแต่งคุกกี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆวางคุกกี้บนถาดอบแล้วก็เตรียมเข้าอบได้เลยค่ะ เวลาเพื่อนๆวางโดคุกกี้บนถาดอบนะคะ อย่าลืมเว้นพื้นที่ไว้ให้คุกกี้แผ่ตัวด้วยนะคะ นำคุกกี้เข้าอบที่อุณหภูมิ 175-180 องศานะคะ เป็นเวลาประมาณ 13-15 นาทีค่ะ สำหรับคุกกี้ 5 ชิ้นแรกที่เพิ่งออกจากเตามานะคะ เราจะตกแต่งเขาด้วยบิสกิตค่ะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งคุกกี้ได้ตามใจชอบเลยนะคะ สามารถใช้ขนมที่เราชอบทานมาตกแต่งก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้ช็อกโกแลตมาปักรอบๆก็น่ารักเหมือนกันค่ะ เมื่อตกแต่งคุกกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพักให้คุกกี้หายร้อน แล้วก็จะย้ายไปพักบนตะแกรงค่ะ สำหรับคุกกี้อีก 5 ชิ้นนี้นะคะ เราจะไม่ตกแต่งเพิ่มแล้วค่ะ ก็จะพักแค่ว่าเขาหายร้อน แล้วก็ย้ายไปพักบนตะแกรงค่ะ ขณะที่คุกกี้กำลังร้อนๆนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ไม้พายจัดทรงเขาให้กลมได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ เรามาดูใกล้ๆกันค่ะทุกคน สูตรนี้อร่อยมากๆ บอกเลยว่ารสชาตินัวนะคะ นัวครีมชีส แล้วก็มีความหอมของโฮจิฉะค่ะ ลงตัวเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็งาขาวที่อยู่ในครีมชีสนะคะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูข้างในนะคะ ครีมชีสเน้นๆค่ะทุกคน เวลาทานนะคะเพื่อนๆแนะนำให้กัดครีมชีสกับตัวคุกกี้ไปพร้อมๆกันค่ะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำตามกันนะคะเพื่อนๆ เมนูนี้ทำง่ายค่ะ เราเชื่อว่าทุกคนทำได้นะ สำหรับวันนี้คลิปจบแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะ สำหรับเมนูนี้ถ้าเพื่อนๆทำแล้วผลลัพธ์เป็นยังไง หรือว่าอยากให้เราทำเมนูไหนอีก สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ ก่อนจบคลิปเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเราหน่อยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ